เมื่อสักครู่พูดถึงน้องนนกุลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องไบรท์บอกเราคุ้นเคยดีนะ
น้องมาหาสวัสดีปีใหม่พี่ยุทธเป็นประจำทุกปีเลย
คือพี่เนี่ยชอบบทบาทของน้องมาก
ค่ะ
นนกุลที่เดินไปกับแอปเนี่ยเหรอในวันนั้น Beauty in the Beach ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ปรากฏว่าเจ้าตัวเองเนี่ยพักหลังเดินสายรับรางวัลมักจะมีสปีดเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองล่าสุดที่ไหนเหรอ
ผมเชื่อว่า
เวที Cats Awards ครั้งที่ 17 ได้รับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีค่ะ
ไม่ว่าจะท่านสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสมาชิกผู้แทนราษฎรที่ทรงคุณวุฒิ
ไหนฟังซิว่าพูดว่ายังไง
ครับก็จริงๆผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะท่านสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสมาชิกผู้แทนราษฎรที่ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ ก้าวแรกที่ท่านก้าวเข้ามาในวงการนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนนั้นมีอุดมการณ์ที่แรงกล้าที่จะพัฒนาประเทศ แต่ว่าการเดินทางของท่านนั้นอาจจะประสบด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่บีบบังคับให้ท่าน กลายมามีโซ่ตรวนบางอย่าง แต่นี่เป็นเวลาที่ดีครับเวลาที่ดีมากๆเวลาที่ทั้งโลกจับจ้องมาที่พวกท่านทั้งหมด เป็นเวลาที่พวกท่านจะพิสูจน์ว่าอุดมการณ์ที่เคยมีในเยาว์วัยของพวกท่านนั้นจะสามารถงอกเงยมาเป็นรูปธรรมได้ณโมเมนต์นี้ครับเพราะฉะนั้นฝากทุกๆท่านด้วยนะครับไม่ใช่แค่ท่านสวแต่ท่านสสที่มีโอกาสจะได้เป็น รัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
นี่
ครับ
เมื่อวานนี้เมื่อวันศุกร์เจ้าตัวไปออกอีเวนต์ก็เลยพูดถึงเรื่องนี้นักข่าวถาม
ก็จริงๆผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะ
นี่มักจะไปสปีดนะเจ้าตัวบอกก็ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการพูดแต่คิดว่าสุดท้าย
ค่ะ ก็ต้องยอมรับผลลัพธ์ที่ตามมาด้วยค่ะก็เชื่อว่าไม่ได้ส่งผลกระทบที่แย่เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ทุกๆสังคมมันมีคนเห็นต่างอยู่แล้วอันนี้ก็คือพูดในสิ่งที่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นได้ก็คงจะดีถ้าหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นผมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้วงการบันเทิงดีขึ้นได้ก็ดีใจมากๆ
ท่านผู้ชม